เรื่องผีผี เรื่อง ปีศาจสวาทประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ประตูห้องเปิดออกช้าๆ หลังจากปราบเช่าบังกะโลแห่งนี้เป็นเวลาหนึ่งคืน เขาชอบนอนฟังเสียงคลื่น จึงเลือกบ้านหลังที่ติดกับชายทะเล บรรยากาศสุดแสนโรแมนติกสำหรับคู่รักที่พากันมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดต่างจากเขาที่มีแต่ความทุกข์ เพราะอกหักรักคุด ผู้หญิงที่คิดว่าดี เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูก กลับไม่ใช่ตามที่ฝันไว้ เธอใจร้าย เป็นผู้หญิงจอมโกหก และเป็นนักผลาญ เมื่อเขาจับได้ว่า เธอมีผู้ชายอีกคนซ่อนเอาไว้ ความรักจึงพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า เขาหลบมาเลียแผลใจที่ชายทะเล โดยหวังว่าธรรมชาติจะช่วยบำบัดให้รู้สึกดีขึ้น แต่กลิ่นเหม็นอับจางๆ ทำให้ชายหนุ่มผงะ พนักงานมองหน้าเขาด้วยความสงสัย มีอะไรหรือครับ ผมได้กลิ่นเหม็นอับ อ้าวเหรอ ไม่มีนี่ครับ ผมดมจนทั่วก็ไม่ได้กลิ่น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเอาสเปรย์ปรับอากาศมาฉีดให้ ขอบคุณครับ ปราบเอากระเป๋าเสื้อผ้าเข้าไปเก็บไว้ในตู้ แล้วยืนตรงระเบียง ขณะที่พนักงานคนนั้นก็ฉีดสเปรย์ปรับอากาศไปรอบๆห้อง จนกลิ่นหอมฟุ้ง เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ เขาให้เงินพิเศษแก่พนักงานคนนั้น และปิดประตูห้องก่อนจะล้มตัวลงนอนบนเตียง ด้วยอาการที่เศร้าสร้อย ผู้หญิงใจร้าย ผมเกลียดคุณ เขาสบถผู้หญิงที่เคยเป็นคนรัก แล้วนอนพลิกตัวไปมา เพียงครู่เดียวก็หลับไป เพราะความอ่อนเพลียจากการที่ขับรถมาเป็นเวลานาน กลิ่นหอมจากอะไรบางอย่างที่โชยอวนรอบๆตัว ปราบสูดกลิ่นอย่างมีความสุข เขาเห็นน้ำทะเลใส โขดหินสวย และคลื่นที่กระทบฝั่ง เธอคนนั้นสางผมด้วยหวีที่ทำจากหอย ผมสีดำขลับเป็นประกาย ท่ามกลางแสงจันทร์กระจ่าง เขาได้ยินเสียงเธอร้องเพลงไทยเดิม เพลงนั้นไพเราะจับใจ จนเขาเดินไปหาด้วยความเคลิบเคลิ้ม ปราบเผลอเตะสายสาดไปข้างหน้า แล้วล้มลงไปในน้ำ โอ้ย เขาล้มหน้าฟาดลงไป น้ำเปียกเนื้อตัว เมื่อลืมตาขึ้น ผู้หญิงคนดังกล่าวหายไปแล้ว อ้าว เราฝันไปนี่นา ชายหนุ่มรู้ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่เป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น แต่กลิ่นหอมของดอกไม้ยังคงติดตาตรึงใจ อย่างไม่รู้ลืม จนเขาอยากจะเจอเธออีกสักครั้ง ความเย็นของอากาศในช่วงพลบค่ำช่วยให้จิตใจเขาดีขึ้น จึงดื่มเบียร์แล้วฟังเพลงที่ชอบ จนมึนศีรษะ ปราบนั่งเอนหลังกับระเบียง มองทะเลอย่างเพลินๆ ปราบเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ กระทั่งรู้สึกเย็น และยุงกัดจนคันตามเนื้อตัว เขามองเห็นดวงจันทร์สาดแสงสีทองกระจ่าง ลงมาถึงตรงที่เขานั่งอยู่ กลิ่นหอมจากดอกไม้ที่โชยมาตามลม ปราบรับรู้ถึงความสดชื่น จากกลิ่นอายทะเล เสียงเพลงไทยเดิมคุ้นหู ดังขึ้นอีกแล้ว เราจำเสียงเพลงกับกลิ่นของดอกไม้ได้ จะต้องเป็นเธอคนนั้นแน่ๆ ปราบเดินไปตามต้นเสียงของเพลง กระทั่งเห็นผู้หญิงผมยาว เธอนั่งร้องเพลงอยู่บนโขดหิน เขามองด้วยความหลงไหล เธองามแม้นไม่เห็นใบหน้า ซึ่งเธอคนนั้นเหมือนรู้ ค่อยๆหันหน้ามามองเขาแล้วยิ้ม จนปราบใจสะท้าน สวยมาก คุณเป็นใครครับ ชายหนุ่มพูดเหมือนละเมอ เพราะตรึงใจต่อความงามของเธอคนนั้น และเขาก็เห็นเส้นผมยาวของเธอปกปิดหน้าอกเปล่าเปลือยทั้งสองข้างเอาไว้ เบื้องล่างสวมกระโปรงผ้าบางจนเห็นสะโพกงามและภายในของเธอสวมบิกินี่ตัวน้อย เขาจึงเดินเข้าไปหาด้วยความเสน่หา สวัสดีครับคุณ คุณชื่อฉันชื่อสวาทค่ะ แต่เขาไม่ได้ใส่ใจว่าเธอชื่ออะไร นอกจากเดินไปหาอย่างช้าๆ แล้วจับมือเธอเอาไว้ คุณสวยมาก มีกลิ่นกายที่หอมด้วย บ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ บ้านฉันอยู่ที่เกาะตรงโน้นไงคะ คุณมาได้ยังไงครับ ฉันพายเรือมาค่ะ พายเรือกลางทะเลอย่างนี้ โอ้ มันช่างน่ากลัวมากเลยครับ ชายหนุ่มหวาดกลัวต่ออันตรายเมื่อรู้ว่าสวาทพายเรือออกมาจากเกาะ ซึ่งอยู่กลางทะเล แล้วมาที่ฝั่งตรงนี้ และระหว่างทางก็จะต้องมีคลื่นใหญ่สาดซัดเข้าหาฝั่งเป็นระยะ ไม่น่ากลัวหรอก ฉันชอบ มันสนุกดี ขึ้นมานั่งบนเรือกับฉันสิ สวาทชวนปราบเสียงหวาน พลางดึงมือเขาให้ขึ้นไปนั่งบนเรือด้วยกัน ขอบคุณมากครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขายอมขึ้นเรือไปกับเธอ ซึ่งเป็นแค่เพียงเรือแจว ธรรมดาเท่านั้นเอง ระหว่างที่นั่งเรือไปบนทะเลที่เวิ้งว้าง เสียงไม้พายกระทบกับน้ำดังเป็นระยะ และแทรกด้วยเสียงหมาหอน ดังโหยหวน ในที่สุดสวาทก็พาปราบขึ้นมายังเกาะซึ่งเป็นบ้านของเธอ กระท่อมหลังน้อย สร้างด้วยใบจาก ประดับด้วยหอยร้อยเป็นสายไว้ตามมุมต่างๆ ดอกไม้กลิ่นหอมปักอยู่บนแจกัน กระบอกไม้ไผ่ เขาเห็นเตียงไม้มีผ้านวมสีสวย ปูทับเอาไว้ และมีหมอนใบใหญ่ เชิญนอนพักผ่อนก่อนค่ะ ผมยังไม่ง่วงเลย อยากคุยกับคุณมากกว่า คุยกับฉันหรือคะ แต่ว่าฉันอยากให้คุณนอนมากกว่า ช่วยให้ฉันมีความสุขด้วยนะคะ สวัสดเข้ามาคลอเคลีย จับและลูบไล้บนเนื้อตัวเขา ที่ยืนนิ่งด้วยความร้อนจากไฟรักที่สุมอก เขามีความปรารถนาในตัวเธอมากจนทนแทบไม่ไหว เขาจึงตอบสนองความเสน่หาจากเธอจนสุขสม และกอดร่างงามเอาไว้ในอก อยู่กับฉันที่นี่นะคะ เธอลูบไล้แผ่นหลังบึกบึนช้าๆ แต่ความเย็นของนิ้วเรียกสติเขาให้กลับคืนมา และแปลกใจที่รู้ว่านอนอยู่กับผู้หญิงแปลกหน้า นี่คุณ ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณมาก่อน และผมอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ เขาแกะมือสวาทออก แต่เธอกอดเขาแน่นกว่าเดิม ไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าคุณอยู่ที่ไหน รู้แต่ว่าณที่ตรงนี้ มีเราแค่เพียงสองคนเท่านั้นก็พอแล้ว พ่อรูปหล่อ คุณถอดผ้าแล้วผมก็ ชายหนุ่มละอายใจเกินกว่าที่จะพูดว่าถอดผ้าเช่นกัน แต่ก็จำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ คุณกับฉันมีอะไรกันแล้ว ฮะ มีอะไรกันแล้ว หมายความว่าอย่างไงครับ เราเป็นของกันและกันไงคะ หลังจากพูดเสียงหวาน เธอหัวเราะเสียงดัง ดวงตาเป็นประกายจนน่ากลัว ถ้าหากเขารู้ว่า มือเธอที่กำลังลูบไล้แผ่นหลังของเขานั้นเต็มไปด้วยเกล็ดปลา ปราบคงจะตกใจกลัวจนถึงขั้นช็อกก็ได้ ผมขอโทษนะครับ ผมจำไม่ได้จริงๆ รู้แต่ว่านั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ระเบียง จากนั้นภาพก็ตัดหายไปเลย มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่นี่แล้ว คุณจะกลัวทำไมกัน ฉันจะให้คุณอยู่ที่นี่ด้วยกันไงคะ คงไม่ได้หรอกครับ ผมมีงานที่ต้องทำ คงอยู่ที่นี่ไม่ได้ คุณจะทิ้งฉันไปเหมือนผู้ชายทั่วไป เมื่อได้ผู้หญิงแล้วก็ทิ้ง ทิ้งให้รับกรรมใช่ไหม เสียงเธอเปลี่ยนไปแล้วคว้าแขนเขาเอาไว้ จากนั้นกระชากเข้าหากลิ่นเน่าๆ เริ่มโชยเข้ามาจนเขากลัว จนไม่กล้าที่จะอยู่ใกล้ ปราบสะบัดมือเธอออก อย่าจับผม แกมันก็ผู้ชายเลว <laughs> เป็นเหมือนกันทุกคนเลย หญิงประหลาดพูดจบก็กรีดเสียงดังจนน่ากลัว ชายหนุ่มไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร นอกจากเดินออกจากกระท่อม เธอกระโจนทีเดียวเข้ามาจนถึงตัว จนเขาตกใจ เฮ้ย คุณไปฝึกวิชาตัวเบา มาจากที่ไหนกัน อย่าไปจากฉัน สิ้นคำสวาทร่างกายเธอเริ่มเน่า ใบหน้าสวยเละ เส้นผมร่วงจนเหลือแต่หัวโล้น ดวงตาข้างหนึ่งหลุดลงมาที่พื้น แล้วกลิ้งไปมา ช่วยด้วย ผีหลอก ชายหนุ่มร้องด้วยความกลัว เมื่อรู้ว่าเธอคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นผี คุณหนีฉันไม่พ้นหรอก <laughs> หญิงสาวหัวเราะเสียงดัง แล้วแหกปากตัวเองจนฉีกขาด จนฟันข้างในร่วงมาจนหมด นางผีแลบลิ้นยาวเข้าใส่ ช่วยด้วย ผี ผี กลัวฉันหรือ อย่า อย่าทำอย่างนี้ ผมกลัวแล้ว ช่วยด้วย ปราบวิ่งไปหน้ากระท่อม เห็นเรือลำหนึ่งจอดอยู่ จึงขึ้นไปพร้อมกับจ้วงไม้พาย ลงน้ำอย่างรวดเร็ว นางผียังคงไล่ตาม และจับท้ายเรือเอาไว้ จะไปไหนคะที่รัก ไม่ ไม่ อย่าจับ ปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ เขาห้ามไม่ให้นางผี จับที่ท้ายเรือ แต่มันยังคงจับเอาไว้จนแน่น และกระชากเต็มแรง เขาจึงยกไม้พายฟาดใบหน้ามันเต็มแรง เสียงดังโพละหัวมันแตกออกเป็นสองซีก แล้วร่างมันตกลงไปในทะเล ปราบกลัวต่อภาพสุดสะพรึง ใครก็ได้ ช่วยผมด้วยครับ เขาร้องขอความช่วยเหลืออีกครั้ง หวังว่าจะมีคนได้ยิน และช่วยให้รอดพ้นจากนางผีที่น่าเกลียดน่ากลัว จากนั้นเขาพายเรือไปข้างหน้า ฝ่ากับคลื่นและสายลมเย็น แต่แล้วเขาตกใจจนเลือดแทบจับตัวแข็ง เมื่อปลาฉลามว่ายวนรอบๆตัว และพุ่งเข้าหา มันเอาฟันที่แหลมคมกัดแทะท้ายเรือจนเป็นรู ช่วยผมด้วยครับ เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนสุดเสียง เมื่อปลาฉลามตัวเขื่อง อ้าปากกว้าง จนเห็นฟันซี่ใหญ่ ที่แหลมราวกับเลื่อยตัดต้นไม้ เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ดังไปจนถึงหน้าประชาสัมพันธ์ของรีสอร์ทแห่งนั้น พนักงานชายร่างใหญ่ รู้ว่าจะต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เขาถือกระบองอันใหญ่ วิ่งไปที่ชายหาด ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ปลาฉลามจะฆ่าผม เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ดังเป็นระยะ เขาจึงวิ่งไปดูและอ้าปากค้างกับภาพที่เห็น อ้าว คุณลูกค้า ทำไมไปอยู่ในนั้น ลงมาครับ เขาบอกให้ปราบลงมาจากโลงศพที่ลอยอยู่ในน้ำ ปราบสะดุ้ง ลืมตามองไปรอบๆตัว ดีใจที่เห็นพนักงานของรีสอร์ทคนเดิม คุณ ช่วยผมด้วย มันจะฆ่าผม ปราบร้องขอความช่วยเหลือ พลางมองลงไปในน้ำ เพราะกลัวปลาฉลามจะเข้ามาทำร้าย ใครจะฆ่าคุณ เมื่อครู่มีผีผู้หญิงครับ มันพาผมพายเรือไปยังบ้านมันที่อยู่บนเกาะ พอผมรู้ว่ามันเป็นผี ผมก็พายเรือกลับ แล้วก็มาเจอกับปลาฉลามนี่แหละ ปราบเล่าความสยดสยองด้วยปากคอสั่น คุณดื่มเหล้าหรือเบียร์ครับ เบียร์ครับ2 ขวดครับ แต่ผมไม่ได้เมานะ สิ่งที่ผมเห็นมันเป็นความจริง แต่ผมไม่เห็นปลาฉลามแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ เมื่อครู่มันอยู่น้ำจริงๆนะครับ แล้วคุณไปนั่งอยู่ในโลงศพทำไมเล่า เมื่อพนักงานคนนั้นพูดจบ ปราบสะดุ้งก้มมองสิ่งที่คิดว่าเป็นเรือ และรู้ว่ามันคือโลงศพสำหรับบรรจุคนตาย ฮะ โลงศพไม่ใช่เรือหรือ แล้วไม้พายนี่ โอ้ย ไม้อะไร ทำไมมันหนักและใหญ่อย่างนี้ เขาโยนไม้พายขนาดเท่าท่อนแขน ลงไปในโลงศพด้วยความหวาดกลัว ไม้หามโลงศพครับ คุณลงมาเถอะ น้ำตื้นเท่านั้นเอง จึงค่อยๆก้าวลงไปด้วยความกลัว และรู้ว่ามีความลึกแค่เพียงสะโพกเท่านั้น เมื่อเข้ามาถึงชายฝั่ง จึงเข้าไปยืนด้านหลังของพนักงานชาย ผีมันหลอกผมจริงๆ และพาไปที่เกาะนั่น เขาชี้มือไปที่เบื้องหน้า ซึ่งเป็นแค่เพียงโขดหิน โผล่ขึ้นมาจากในน้ำ คุณโดนผีหลอกจริงๆ กลับไปที่บ้าน แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ครับ พาผมไปจากที่นี่เถอะ น่ากลัวเหลือเกิน ปราบกลัวผี จนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว รีบเดินนำหน้าพนักงานชายจนมาถึงที่พัก เขาอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าผีตนนั้นมันเป็นใคร หลังจากสงบจิตใจได้ชั่วครู่ เขาจึงถามพนักงานชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องรับแขก ผู้หญิงที่ผิดหวังเรื่องความรัก เดินลงทะเลแล้วศพมาโผล่ที่โขดหินนั่น มันหลอกผมและมีอะไรกับมันด้วย ปราบพูดด้วยความกลัวกับเหตุการณ์สุดสยองที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ผีเฮี้ยนมันชอบหลอกผู้ชายในรูปแบบต่างๆ เห็นทีว่าทางรีสอร์ทจะทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้มัน มันจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที ที่ผมเสียตัวให้กับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ ไม่มีหรอกคุณ ถือว่าเป็นกำไรที่ได้เมียผีก็แล้วกันนะ พนักงานรีสอร์ทพูดติดตลก แต่ปากไม่ขำด้วย ไม่เอา ผมไม่เอาหรอกครับ กำไรแบบนี้สยองเกินไป ผมขอสวดมนต์ไหว้พระดีกว่า จิตใจจะได้สงบ เชิญครับ ผมขอกลับไปที่ประชาสัมพันธ์ก่อน ถ้าคุณต้องการอะไร บอกผมนะครับ เมื่อพนักงานคนนั้นไปแล้ว ปราบปิดบ้าน ล็อกประตูแล้วนั่งสมาธิ จากนั้นสวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับผีสาวกลางทะเล เขาได้แต่หวังว่า เธอคงไม่ติดใจในรสสวาทของเขาจนลากไปทำมิดีมิร้ายในทะเลอีก